สวัสดีค่ะ ติ๊กพามาชมกล้วยไม้ออนซิเดียมตุ๊กตาเริงระบำ เป็นไม้ที่แทงกอ แทงช่อดอกเก่ง มีลำกอใหม่ มาทดแทนกอเก่า ไวมากเลยนะคะสำหรับกล้วยไม้ชนิดพันธุ์นี้เดี๋ยวติ๊กจะพาทุกท่านมาชม กระถางที่ติ๊กได้มีการแบ่งปลูก มีการแตกหน่อ แตกกอออกมา แล้วก็ดอก อันนี้จะเป็นดอก ที่เคยผ่านช่อดอกออกมา ดอกของเขาจะมีลักษณะที่บานคงทนมากเลยนะคะ สำหรับออนซิเดียม ตุ๊กตาเริงระบำผู้หญิงเต้นระบำนี้ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่ ออกดอกคงทนมากเลย แล้วก็กอของเขา จะมีการแตกหน่อแตกกอไว แล้วก็การแทงช่อดอกก็จะดีเลยนะคะ ออนซิเดียมตุ๊กตาเริงระบำ เป็นไม้ที่ออกดอกเก่งอีกชนิดพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่เป็นช่อดอกที่ มีการแทงช่อดอก ดอกคงทนบานนานเลยนะคะ ตุ๊กตาเริงระบำ ดอกนี้เริ่ม ที่จะร่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมต้น กระถางที่แบ่งปลูกกันนะคะ สำหรับออนซิเดียมตุ๊กตาเริงระบำ มีการแตกกอ กอนี้ แทงช่อดอก แล้วก็จะมีลำใหม่ แตกมาไว้รอเพื่อที่จะออกดอกต่อกันเลยนะคะ ลำนี้แทงช่อดอก ก็จะมีหน่อใหม่ที่ แตกออกมารอที่ จะโตเต็มที่แล้วก็ ออกดอกต่อจาก ก็ช่อดอกเก่า เป็นไม้กอที่แตกกอเก่ง แล้วก็ออกดอกเก่งตลอดช่วงฤดูกาลนะคะ ออนซิเดียมตุ๊กตาเริงระบำ เป็นกล้วยไม้ชนิดพันธุ์ที่ น่าเลี้ยงอีกชนิดพันธุ์หนึ่งนะคะสำหรับ ที่สวนบ้านติ๊กนี้ จะมีลักษณะการแตกกอดีมากเลยนะคะ ดอกเริ่มวายก็จะมีการแบ่งกอเพื่อที่จะมาปลูกลงกระถางใบใหม่นะคะ สำหรับกอนี้ ถ้ากอนี้ช่อดอกวายก็จะตัด ลำตรงนี้เลยนะคะ ปลูกลงภาชนะปลูกกระถางใหม่ ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าช่อดอกวายก็จะตัด ลำตรงนี้เพื่อที่จะแบ่งปลูก ลงภาชนะปลูกใหม่ ส่วนกระถางนี้ก็เป็นกระถางที่ แตกกอดีมากเลยนะคะสำหรับ ออนชิเดียมตุ๊กตาเริงระบำ เป็นกล้วยไม้ที่แตกกอดี ลักษณะกอใหญ่ๆกระถางนี้ การแตกกอของเขา ทุกท่านจะเห็นว่าลำกอของเขา จากลำลำกอเก่าที่มีการแทงช่อดอก ก็จะแตก ลำกอใหม่ อันนี้ลำเก่า ลำเก่า ก็จะมีการแทงช่อใหม่รอพร้อมที่จะออกดอกในกระถาง ใบใหญ่กระถางนี้นะคะ เหมือนต้นนี้ที่พี่ที่เลี้ยงลงกระถางใหม่ มีการแบ่งกอ มาดูอันนี้ลำเก่า แล้วก็มีกอใหม่ที่ รากเดินดีแล้วก็การแตกยอดใบก็ดีเลยนะคะ กระถางนี้ ดูอันนี้ อันนี้ลำใหม่กอใหม่ที่แตกออกมา เป็นกล้วยไม้ที่ เลี้ยงง่ายเลยนะคะสำหรับ กล้วยไม้ออนซิเดียมตุ๊กตาเริงระบำนี้ เป็นกล้วยไม้ที่ แตกกอดีแตกกอไวเลยนะคะ อันนี้การแตกกอของกระถางนี้ รากก็เดินดีเลยนะคะ ถ้ากอใหม่ลำใหม่นี้มีการ สมบูรณ์ เจริญเติบโตเต็มที่ก็จะพร้อมที่จะแทงช่อดอกเลยนะคะ มาดูกระถางนี้กันค่ะ กระถางนี้ นี่เลยนะคะ กอใหม่ที่แทงออกมา รากของเขามีลักษณะเดินดีเลยนะคะ สำหรับ กระถางทุกกระถางที่พาทุกท่านมาชมนี้ เป็นกระถางที่พร้อมที่จะแทงช่อดอกนะคะ เพราะว่าออนซิเดียมตุ๊กตาเริงระบำนี้ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่แทงช่อดอกก้านดอก ก้านดอกไว ลำต้นมีการแทง หน่อออกมา แล้วหน่อที่แทงออกมานี้ ถ้ามีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ ก็จะแทงช่อดอกให้เห็น พร้อมๆกันทุกกระถางเลยนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูกเลี้ยงตัดแบ่งกอ มีลักษณะแตกหน่อไวมากเลยนะคะ สำหรับกล้วยไม้ออนชิเดียมตุ๊กตาเริงระบำ ในสวนบ้านติ๊กนี้ จะเห็นถึงเห็นถึงการเจริญเติบโตของลำต้นของเขา ที่มีการแตกกอไว แตกหน่อดี แล้วก็แทงช่อดอกตลอดช่วงฤดูกาลเลยนะคะ สำหรับไม้ชนิดพันธุ์นี้เป็นไม้ที่น่าปลูกอีกชนิดพันธุ์หนึ่งนะคะ